ครับพูม่า
ที่รัก
ครับผม
เขาเจอเธอไม่ได้ประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าปากเขาอ้าไม่ได้
เออ พี่แพรรี่
อะ
ถ้าปักไม่ได้อ่ะใช้มือก็ได้
อีฟอร์ด
<laughs>
ปากอ้าไม่ได้หมอไม่ให้อ้าปากกว้างมากฟอร์ด
ตอนนี้ครับ
ตัวต่อไปเป็น พูม่านะครับผมพูม่า ครับพูม่า
ที่รัก
ครับผม
เขาเจอเธอไม่ได้ประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าปากเขาอ้าไม่ได้
เออ พี่แพรรี่
อะ
ถ้าปักไม่ได้อ่ะใช้มือก็ได้
อีฟอร์ด
<laughs>
ปากอ้าไม่ได้หมอไม่ให้อ้าปากกว้างมากฟอร์ด
ตอนนี้ครับ
ตัวต่อไปเป็น พูม่านะครับผมพูม่า